แต่นี่เป็นเสาอีกบริษัทหนึ่งใช่ไหม เวลาทำคนละบริษัทเวลาทำนะมันจะแตกต่างกันน้ำหนัก คือถ้าเราขึ้นเสา12 เมตรจี้นะท่านี้คือง่าย เราไม่ต้องหมุน แต่ถ้าว่าหัวมันอีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งเนี้ยไอ้นั่นน่ะเราต้องหมุนเสียเวลานิดนึง เราจะทุบทั้งหมดของเขาชุดแรกตะเกียบไป11ต้นคันนี้จะไป10ต้น ไปคนละที่กัน เต็มที่เราจะทุบอยู่ที่12ต้น แล้วแต่สภาพหน้างานถ้าเป็นควนเราก็จะลดปริมาณลงมาจาก12เหลือ11จาก11เหลือ10ถ้าคนจับแบบ จับประจำบางคนเนี่ยเขาจะรู้นะว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะจับประมาณไหนถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะจับประมาณไหน จับพอดีเลยไม่ต้องเสียเวลาหลายๆรอบ เป็นเสาใหม่เป็นงานใหม่ แทนเสาเก่างานซีเลน โอเคชั้นแรก ทีนี้เราจะไปขึ้นชั้นที่2ต่อ นะ คุณชุดนี้คือจะเสียเวลานิดนึง เราต้องหมุนเสาเพราะว่าหัวมันอยู่ฝั่งโน้น ดูการหมุนเสา12 เมตรจี้ เราลองดูก่อนว่าน้ำหนักได้ไหม โอเคน้ำหนักได้หลังจากนั้นเราจะยกลงมาให้สูงๆก่อน คือถ้าเราเหวี่ยงนะเหวี่ยงตอนนี้เลย เขาจะพับจะไปทั้งคนเลยเราต้องให้เขาหมุนไปก่อนสักนิดหลังจากนั้นเราค่อยเหวี่ยงเกณฑ์ไป ค่อยๆลงมา เอ้นะมันจะเสียเวลานิดนึง